เรียนท่านรองศาสตราจารย์ดรจตุรงค์ธนศรีลังกูลนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับโรงเรียนของเรานะครับ มีชื่อว่าโรงเรียนใหม่ใกล้มีอนาคตครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนเขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นขยายโอกาสในชุมชนนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็ได้มีการสวอตนะครับถึงบริบทของโรงเรียนว่าจริงๆแล้วโรงเรียนเราต้องการให้มันเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์นะครับ เราก็จะพบว่าโรงเรียนของเราโดยปกติแล้วก็คือมีครูน้อยนะครับ มีครูน้อย แต่ว่านักเรียนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอยู่ในชนบท เพราะฉะนั้นในละแวกนั้นก็จะมาเรียนที่โรงเรียนนี้หมดเลยนะครับ แต่ครูยังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรข้อดีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนโอกาสก็คือมีในละแวกนั้นจะเป็นแหล่งเขาเรียกว่าเป็นแหล่งโรงงานหรือแหล่งชุมชนหรือสถานประกอบการหมดเลยนะครับ รวมถึงมีวิทยาลัยบ้างนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เหตุผลนะครับที่เรานะครับ จัดนะครับเป็นรูปแบบการจัดการศึกษาแบบทวิภาคีสู่อาชีพในอนาคต เพื่อที่อยากจะให้เด็กๆนะครับในโรงเรียนของเราเนี่ยหนึ่งก็คือ ได้พัฒนาทักษะนะครับที่สอดคล้องกับความต้องการของแรงงานหรือตลาดโลกนะครับสองก็คือลดระยะเวลาในการสำเร็จการศึกษา แล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างอาชีพนะครับสามได้เรียนนะครับทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในเวลาเดียวกันนะครับ ส่วน4นะครับมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับ การที่เราจะรู้ตัวเองว่าเราจะไปต่อในด้านในอนาคต มันต้องเกิดจากการปฏิบัติหรือลองทำในหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นคุณครูแนะแนว ผมก็เคยถามนักเรียนว่าอยากจะทำอะไรในอนาคต อยากจะเป็นอะไรในอนาคต แต่หลาย ๆ คนก็ยังค้นหาตัวเองไม่เจอว่าจริง ๆ แล้วตัวเองอยากทำอะไรหรือประกอบอาชีพอะไรในอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยนักเรียนค้นพบตัวเองได้ดีที่สุดมันก็คือการลองทำหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลนะครับที่โรงเรียนของเราได้คิดรูปแบบการจัดการศึกษาแบบทวิภาคีสู่อาชีพในอนาคตขึ้นมาครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเชิญรับฟังนะครับ เกี่ยวกับถึงกระบวนการครับ
สำหรับกระบวนการจัดรูปแบบการศึกษาแบบทวิภาคีสู่อาชีพในอนาคตของพวกเรานะคะ พวกเราก็จะเริ่มจากการสวอตหาจุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็โอกาสที่มีกับโรงเรียนของพวกเรา ในเมื่อเราหามาแล้วเราก็จะได้ว่า 1 คณะครูในโรงเรียนเราเห็นความสำคัญของอาชีพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่าในอนาคตก็จะมีทั้งอาชีพที่มันเกิดขึ้นใหม่ แล้วก็อาชีพที่มันไม่จำเป็น อย่างเช่นทุกวันนี้ก็จะมีการส่งอาหาร เป็นพวกส่งของ Delivery อะไรพวกนี้ คนเราก็จะกดโทรศัพท์สั่งในแอป มันก็จะเกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นมานะคะ เราก็จะมี พบโอกาสว่าโรงเรียนเล็กๆของพวกเราก็จะ มีสถานประกอบการที่ให้ความร่วมมือที่เด็กจะสามารถเข้าไปฝึกงาน หรือให้ความรู้กับเด็กของพวกเราได้และทีนี้เราก็จะพบโอกาสว่าเขาอยากมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้กับเด็กในโรงเรียน แล้วก็มีการทั้งทุ่มทุนทุ่มแรงและก็อุปกรณ์ของตัวเองเข้ามาช่วยร่วมด้วยสำหรับ สิ่งที่พวกเรามองเห็นก็อย่างเช่น โอกาสผู้ปกครองก็จะมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษามากยิ่งขึ้น มีทั้งมีรายได้ระหว่างเรียนเขาก็จะเล็งเห็นความสำคัญที่จะนำลูกหลานของเขาเข้ามาในโรงเรียนของเราค่ะ สำหรับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้กลยุทธ์จากการ SWOT มาแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มดำเนินการในขั้นของ PDCA ค่ะ เริ่มจาก plan เลยก็คือการประชุมวางแผนกับบุคลากรก่อนว่า ในการจัดการศึกษาทวิภาคีเนี่ยหน่วยงานที่จะมาร่วมกับเราคือใครบ้าง ต้องไปติดต่อกับใครบ้าง จากนั้นมาร่วมกันวางแผนกับหน่วยงานเครือข่ายต่างๆ ค่ะ เพื่อมอบหมายหน้าที่ให้กับแต่ละฝ่ายแต่ละบุคคลได้รับทราบเกี่ยวกับขอบข่ายหน้าที่ของตนเองนะคะ เมื่อรับทราบเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นของการนำไปใช้หรือขั้นดูค่ะ ขั้นนี้จะเป็นการนำหลักสูตรไปใช้รวมทั้ง เนื้อหาหมายถึงว่าหลักสูตรด้านเนื้อหาวิชารวมทั้งการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานองค์กรต่างๆด้วยค่ะ ต่อถัดมานะคะขั้นของการเช็ค นี่คือการนิเทศติดตามและประเมินผล โดยที่ขั้นตอนทั้งหมดเนี้ยโรงเรียนจำเป็นที่จะต้องดำเนินการร่วมกับเครือข่ายที่เรานำไปสร้างไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายชุมชน หรือว่าเครือข่ายสถานประกอบการต่างๆ และสุดท้ายค่ะคือขั้น action ก็คือการนำผลของการใช้หลักสูตรเนี่ยมาสะท้อนผลนะคะ เพื่อหาข้อดีข้อเสียแล้วก็นำจุดต่างๆ ไปปรับปรุงและพัฒนาค่ะ
ค่ะสำหรับผลที่เราคาดว่าจะได้รับหลังจากจัดการศึกษาในรูปแบบของทวิภาคีสู่อาชีพในอนาคตนะคะ โรงเรียนของเรานะคะก็มีความคาดหวังที่จะให้นักเรียนนะคะมีทักษะที่หลากหลายที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงานนะคะ แล้วก็ คาดหวังให้นักเรียนมีทางเลือกในการประกอบอาชีพที่แล้วก็มี ทางเลือกในการศึกษาในขั้นที่สูงขึ้นไปนะคะ แล้วก็นักเรียนอาจจะสามารถแบ่งเบาภาระในด้านของค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองได้ แล้วก็นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนและข้อสุดท้ายนะคะ เรามีความคาดหวังว่าเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะจะช่วยส่งเสริมระบบการศึกษาของโรงเรียนเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ